สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับเพชรแสงตะวัน EBJ นะคะ สำหรับคลิปนี้มาเว้าเรื่องราวของพ่อกานต์ชัยนะคะ พี่น้อง พ่อกานต์ชัยนะคะ พี่น้อง บอกได้ว่าต้องแสดงความยินดีกับเพิ่นก่อนอื่นนะคะ พี่น้อง เพิ่นได้ถืกรางวัลนะคะ ลอตเตอรี่นะคะ ลอตเตอรี่ไทยนะคะ พี่น้อง เพิ่นได้ออกรถใหม่พี่น้องนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ พี่น้อง พ่อกานต์ชัยนะคะ เพิ่นออกรถใหม่ป้ายแดงนะคะ พี่น้อง ซึ่งป้ายของเพิ่นก็มีตัวเลขที่ตรงกับรางวัลที่ออกเลขท้ายสองตัวนะคะ พี่น้อง ของลอตเตอรี่ไทยนะคะ ของลอตเตอรี่ออกนะคะ เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 67 นะคะ พี่น้อง ก็แสดงความยินดีนำเพิ่นนะคะ เพิ่นก็ได้รับไปหลายใบพอสมควรนะคะ พี่น้อง ถือว่าเพิ่นเป็นผู้โชคดีนะคะ พี่น้อง นี่ล่ะเพิ่นว่าคิดดีทำดี สิ่งที่ดีๆ สิตามมา ว่าซั่นเพิ่นว่านะคะ คิดดีทำดีแนวใดบ่ เรื่องราวของพ่อกานต์ชัยก็คือเพิ่นเองได้ไลฟ์สดนะคะ ผ่านทางช่องทางเพจของยายไลไลฟ์สดนะคะ พี่น้อง เพิ่นไลฟ์สดมาเป็นระยะหนึ่งแล้วนะคะ รวบรวมนะคะ รวบรวมมาลัยนะคะ ไว้ให้อีหล่าน้อยมื้อปิดวงนะคะ รวบรวมมาเรื่อยๆ นะคะ พี่น้อง นะ เพิ่นเองก็ได้ตั้งเป้าหมายไว้เนาะพี่น้องเนาะ ว่าจะเฮ็ดให้ได้ถึง 1 ล้านคะแนนนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นมื้อที่เพิ่นสามารถเฮ็ดได้แล้ว ก็คือมื้อเดียวกันนี่ล่ะ กับมื้อเพิ่นโชคหมานนี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเฮ็ดได้แล้วพี่น้อง ทำได้แล้ว สำเร็จแล้ว ประมาณนั้นนะคะ พี่น้อง 1 ล้านแตกเป็นที่เรียบร้อยนะคะ พี่น้องนะคะ สุดยอด แสดงความยินดีกับยายไลหรือพ่อกานต์ชัยนะคะ พี่น้อง และที่สำคัญมีผู้ซอยอีกสองท่านนะคะ ที่ลืมบ่ได้ก็คือเสี่ยบี้นะคะ พี่น้อง และธนดลคนขับรถนะคะ พี่น้อง เพิ่นซอยกันอยู่สามคนสามท่านเพิ่นนะคะ อ่านมาผู้หนึ่งจดอะไรประมาณนั้นนะคะ พี่น้อง สุดยอดอีหลีนะคะ พี่น้อง ผ่านแล้วนะคะ 1 ล้านเป็นที่เรียบร้อยสำหรับมื้อปิดวง ก็คือวันที่ 29 มิถุนายนนะคะ พี่น้อง สิได้นำไปคล้องให้กับอีหล่าน้อย ถือว่าเป็นมาลัยน้ำใจจากพลังเงียบ FC อุ๋งอิ๋งนั่นเองนะคะ พี่น้อง เป็นมาลัยจากพลังเงียบซะส่วนใหญ่ว่าซั่นนะคะ พี่น้อง พลังเงียบคือไม่อยากออกนามประมาณนั้นนะคะ พี่น้อง โอเคนะคะ ขอบุญขอบคุณไปทาง FC นะคะ ยินดีกับพ่อกานต์ชัยนะคะ พี่น้อง หรือยายไลไลฟ์สดนะคะ เพิ่นบอกเลยว่าสุดยอด และจะมีการไลฟ์สดต่อไปอีกอยู่ว่าซั่นว่านะคะ การไลฟ์สดต่อไปบัดนี้เพิ่นถือว่าเพิ่นสรุปลงโตแล้วนะคะ ก็คือได้ถามพ่อๆ แม่ๆ FC ไปทางไลฟ์สดนั่นละว่าจะเอาจั่งใดต่อ หรือว่าจะไลฟ์ต่อเพื่อมาเพิ่มเติมจาก เพิ่มจากล้านนี่ยับไปเรื่อยๆเลยบ่หรือยังใดนะคะ หรือจะเอาเป็นว่าไล่ต่อไปก็คือเก็บไว้ให้อีหลาน้อยในวันเกิดของอีหลา วันเกิดอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งก็คือวันที่ 13 กรกฎาคมนะคะ พี่น้องที่จะถึงนี่ละนะคะ เพิ่นก็เลยตกลงกันแล้วนะคะ พี่น้องว่าจะเอาเป็นว่าไล่ต่อไปนะคะ จะเก็บสะสมไว้ให้เป็นวันเกิดของอีหลาน้อยนั่นเองนะคะ พี่น้องจังใดกะพ่อพ่อแม่แม่ FC พลังเงียบนะคะเพิ่นได้ลงมติกันตามนั้นกับยายไล่เป็นที่เรียบร้อย หากท่านใดอยากจะมอบมาลัยให้กับอีหลาน้อย ผ่านทางช่องทางของยายไล่ไลฟ์สดกะ เชิญติดต่อได้ติดตามได้ทางช่องเพจของยายไล่ไลฟ์สดนะคะ พี่น้องของพ่อกานต์ชัยนั่นเองนะคะ หากท่านใดได้เข้ามารับชมสำหรับคลิปนี้นะคะ เพิ่นก็ได้สรุปตามนี้นะคะ มีความคิดเห็นประการใดก็คอมเมนต์เข้ามานะคะ แสดงความคิดเห็นใดว่าเรื่องเล่าวของมาลัยอีหลาน้อยมาถึงตรงนี้คือ1 ล้านสรุปจบแล้วนะคะ ต่อไปก็คือเพิ่นสิไล่ให้เป็นการสะสม คะแนนต่อไปก็คือจะเอาไว้ให้วันเกิดของอีหลาน้อยวันที่ 13 กรกฎาคมเด้อพี่น้องเด้อยังไงก็ คอมเมนต์เข้ามาแสดงความคิดเห็นได้นะคะ ขอบบุญขอบคุณสุขคนสุท่านเด้อพี่น้องเด้อที่เขามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องเพชรแสงตะวัน ABJ นะคะ พี่น้องขอบคุณหลายๆนะคะ ส่วนท้ายคลิปเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมรับชมนะคะ คลิปที่บอสโจกับอีหลาน้อยได้ฝากช่องกับเอ็ดเพนขอบคุณขอบคุณในความกรุณาของน้องอุ๋งอิ๋งกับบอสโจนะคะ พี่น้องหานเพิ่นเป็นนักร้องดังระดับโลกแล้ว เพิ่นก็ยังฝากช่องให้กับแอดเพนนะคะ พี่น้องขอบคุณหลายๆนะคะเฮงๆปังๆสุผู้สุคนนะคะ สวัสดีค่ะ
ดีใจมากเลย
วินาทีล้านแตก
ใช่ไหม
อยู่เต็ดอ่ะ
ล้านแตกแล้ว ไม่ใช่เหมือน
ไม่ใช่เบอร์เซ็นต์
ให้แกบวกเดี๋ยวผมไปไล่ชื่อเลย
3775 เอาผมหมดเลย 3775บวก30,000
200
บวกแล้วนี้นะครับผมในที่สุดเราก็
ทำสำเร็จ
ทำสำเร็จแล้วครับ วินาทีล้านแตก โอ้ยดีใจ
จะมอบเมื่อปิดฤดูกาล
เฉพาะมันเป็นฤดูกาล
ครับ
อะไรเงินล้านครับ
ดีใจจริง
ปลื้มใจเนาะแทน FC ที่ติดตาม
บ่อยากเชื่อ
ครับมาตลอด นะครับ
บ่อยากเชื่อว่ารวมยอด ปั๊บเลยปิดยอดปั๊บเลย
เพราะว่าเป็นที่ เราเวิร์กอยู่ตลอดเลยที่เตือนเราเวิร์กอยู่ตลอด
เอา ขอกำลังใจจากแฟนคลับ FC ครับ
33889
เดี๋ยวเราคุยกัน หรือคุยกันวันนี้ก็ได้
คุยกันที่เลยร้านแล้วก็
ตั้งใหม่
ตั้งใหม่เป็นอะไร วันเกิด
กดหนึ่ง
กดหนึ่งหรือว่าจะให้ต่อไปเลยกดสอง
สอง กดอะไรครับ 1 กับ 2
ถ้าจะให้ไปต่อกด 2ถ้าจะให้วันเกิดกด 1ครับ
ถ้าให้ตั้งใหม่เป็นวันเกิด
เป็นวันเกิดกด 1ครับ
เราเอาคะแนนโหวตนะเรา
เอาคะแนนโหวตเป็นหลักนะครับ
ด้วยสายตานะครับ
ด้วยสายตาดูช่วยกันเสร็จดูช่วยกัน
ด้วยสายตาหนึ่งเยอะ
หนึ่งเยอะเลย
เยอะ
คือเราจะปิดมาลัยปิดลงคือยอด1 ล้าน
ครับ
แล้วก็ที่เหลือก็คือเป็นยอดของวันเกิด
ของวันเกิด
ยอดต่อไป นะเห็น
เยอะเลย
กันเลย
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ ในด้วยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยจ้า
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี ABJ ห้อยท้ายก็ต้องพิมพ์ ABJ ก็ได้ มันจะขึ้นมาเห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะแม่น
โอ้ นี่จะมาโจวิ่งเลย คนติดตามให้แล้ว
มาจาก เพชรสาวน้อยเพชรเป็นเพลงทั้งหมดเลยค่ะเนี่ย
คนติดตามให้แล้ว
ค่ะ
ปิง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
ABC
ABJ
โอ้ ABC ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม subscribe กระดิ่งปิ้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 งให้คุณแม่ได้ฮอด100,000 subscribe เร็วๆ